<Okay. S 2> วันนี้ก็มาสวดมนต์คาถาเงินล้านร้อยแปดจบที่วัดเขาองจังหวัดสระบุรีนะคะ <c oughs> มิฉามิสังสิโมรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภวันตุเมมิเตพาหะติพุทธมอาอุนะโมพุทธายะ วิระทยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธะสมาณีมามะพุทธะสวาหมสัมปติชามิยมหาเทวาสเพยักขาปรายันติ พมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอุนณโมพุทธายะวิระทะโยาวิระโคณยังวิราหิงสาวิระทาศี วิราธาสาวิราอิทิโยพุทธสามานิมามะพุทธาสวาวโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารืฤืสมปจิชามินาสังสิโม พรมมาตะมหาเทวาสเพยักขาปารายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพรวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภาพระวันตุเมมิเตพาหูหาติพุทธามาอุโมพุทธายะ วิระทะโยโคนายังวิระหิงสาวิระทาศีวิระทสาวิระอิทิโยพุทธัสามานีมามะพุทธัสะสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือสัมปจิชามินาสังสีโม พรมมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเมมหาปุญโยมหาลาภพพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอุณโมพุทธายา วิราะโย ο, วิราโคนายังวิราหิงสาวิราัาสีวิราธาสาวิราอิตโยพุทธะสมาณีมามาพุทธาสะาาาาสวโหมสามปฏิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาหรือ,รอ พรวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอ,อุพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาราทาสีวิราาสาวิราอิโยพุทธาสามณาีมามะพุทธาส,าสวาหม สมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาหรือ,อสัมปจิชามินาสังสิโมโรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปรายันติมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภพาวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามาอุณโมพุทธายะวิราทโยวิราโคณยังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทโย พุทธะมานีมามะพุทธะสวะหมสัมปฏิชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาฤรืสัมปฏิชามินาสังสิโมมหาเทวาสเพยักขายันติพมมาจะม,มหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภอวันตุเมมิเตพาหุหาติธามาอุนณโมพุทธายะวิระทาโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาระอิทิโย โุทาสามานีมามาโุทาสาสวาหโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาหรือ,รอส้มปติชามินาสังสิมโมพรมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเม มหาปุญโยมหาลาภโอภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาุนณโมพุทธายะวิรทะโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิรทาสีวิรทา,าสาวิราอิาาโย พุทธาสามาณีมามาพุทธาสวาหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือสามปจิตชามิพรหมมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติมาจะมหาเทวาอภิลาภาพะวันตุเม มหาปุญญมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมาอาุโมพุทธายวิราตโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิรัาศีวิราธาสาอิทิโย พุทธามานีมามะพุทธาสวะหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือๆรือสัมปติชามินาสังสิโมพรมมาจะมหาเทวาสเพยักขาปะรายันติม,มาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภพวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธามาอุนะโมพุทธายะวิรทะโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทโย พุทธะสามาณีมามะพุทธาส,าสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาอาหาเร,รือสัมปติชามิโรมมาจะมหาเทวาสเพยัขาปรายันติมาจะมหาเทวาอาภิลาพาภวันตุเม มหาปุญโยมหาลาโภพ,พวันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธามาอุโมพุทธายะวิราะโยว,วิราโคนายังวิรากิจชามิสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปารายันติ มาจะมหาเทวาอาภิลาภาพระวันตุเมมหาปุญโยมมหาลาโภพ,าพาวันตุเมมิเตพาหูหาติพุทธามาอุนะโมพุทธายะวิรทะโยวิราโคนายังวิรหิงสาวิราธาสี วิราธาสาวิราอิทโยพุทธาสามาณีมามะพุทธสาวสวะโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาอาหะาเรือ,รอโรมมาสมาเทวาสเพยักขาปรายันติ มาจะมหาเทวาอภิราภาพาวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโพพาวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธามา ah อุโมพุทธายะวิราตาูวิราภูนายะวิราหิงสาวิราธาสี ทาสาวิราอิธิโยพุทธะาสามานีมามาพุทธะสาวาหมสามปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือลสามปติชามินาสังสิโมผมมาจะมหาเทวาภเพยักขารายันติ มาจะมาหาเทวะภิราภาภาวันตุเมมาหาปุญโยมาหาลาโภภวันตุเมมิเตพาหุหาติขามาอุวิราทายโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสี วิราธาสาวิราอิทโอิโยพุทธะาสามาณีมามะพุทธาสาวาหงมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารสัมปติชามินาสังสิมโม พรมมาจะมหาเทวาสาพัพยักขาปรายันติพรมมาจะมหาเทวาอภิลาภาพวันตุเม,มพวันตุเมมิเตพาหุหติธามาอ,าอาุระโมพุทธยะ วิราธโย ο, วิราโคนายังวิราหิงสาวิราธาสีวิราธาสาวิราอิธิโย ο, พุทธสามานิมามาพุทธะส,สวะหโหมสามปฏิชามิเพ่งเพ่งพาพา,พาหาหาลือลือ าสาธุค่ะน้องกันนโมทาัน um ่าขอโทษนะคะเดี๋ยววันนี้พอดีหลวงตาไม่ค่อยสบายช่วยห,หยิบกานหยเอ้ <c oughs> จจี่หมอนนะ,นะกาทคบี่หมเลยนัแลว้วหันเ<า>ลยนะครัไหครัมีแบงนะครับแบงค์ันผงแล้วก็ การปีใหม่นะครับ